โอ้โหตัวนี้คือ
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้รุ่นที่เราพูดมาก่อนหน้านี้มันเป็นรุ่นมาตรฐานที่ใช้กับปั๊มน้ำ
ใช่ ทั่วไป
ทั่วไปนะครับมอเตอร์ทั่วไปปั๊มบาดาลทั่วไปนะครับ
ทั่วไป ใช่ครับ
แต่ตัวรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ ใช้เหมือนเฉพาะทาง
เฉพาะทางใช่
นะครับเฉพาะทางอะไร รุ่น C4 นะครับ C4
ครับ
ใช้สำหรับ
เป็นรุ่น C4
ปั๊มบาดาลแฟรงกิน
แฟนกินเป็นหลักแล้วกันใช้ปั๊มแฟนกินเป็นหลัก
ใช้คำว่าแฟรงกินแล้วกันเพราะว่า
เพราะว่า
พี่บีทสำนักงานทั่วไปหรือว่าอบต.หรือว่าหมู่บ้านประปาหมู่บ้านเนี่ย
ใช่ใช่เขาระบุมายี่ห้อมาว่าใช้อะไรใช่
ส่วนใหญ่ จะใช้แฟรงกิน ซึ่งมันเป็นของอเมริกา
มันเป็นของอเมริกาซึ่ง
แล้วใช้ 10-20 ปีก็ใช้อยู่แฟรงกินนี่แหละ
คุณภาพต้องยอมรับเขาแฟนกินต้องยอมรับเขาว่าเหนือเมฆ
ใช่ ครับ แต่ผมจะบอกว่าพี่บีทกระซิบนิดนึง ถึงจะเป็นแฟรงกินนะพี่บีทเจอไฟตก
ก็
เจอไฟเกิน
ร้อง
เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นตู้นี้มาตอบโจทย์ว่า
ใช่
ทำไมเราจะต้องใช้ C4 กัน
อ่าใช่
พี่บีทเริ่มเลยครับ
เบื้องต้น ภายนอกก่อนแล้วกันภายนอกเป็นตู้เบอร์2เป็นตู้เหล็กเบอร์2นะครับ
ครับ
แล้วก็ เหมือนกันเลยฮะเป็นมิเตอร์โชว์โวลต์แล้วก็มิเตอร์โชว์แอมป์
ครับ
นะครับ lamp โชว์แสดงการทำงานเหมือนกัน off หยุดทำงานเขียว
ครับ
on ทำงาน
ครับ
overload เวลาเกิดปัญหากับตัวมอเตอร์
อือฮึ
เกิดการ trip load จะโชว์ไฟสีส้มขึ้นมานะครับ
ครับ
ด้านล่างเป็นสวิตช์3ทางหรือ selector 3จังหวะนะครับเลือกปุ๊บ auto เลือก auto ปุ๊บไปต่อเข้ากับลูกลอยไฟฟ้าหรือ pressure switch
ครับ
ได้เลย
ครับ
โดยสั่งงานผ่านลูกลอย โดยที่เราไม่ต้องไปคอยเปิดปิด
ครับ
เวลาดูดน้ำขึ้นแท้งหรือ ถังน้ำพัก ใส่ผ่านลูกลอยปุ๊บมันก็จะตัดของมันเองเวลาน้ำแห้งก็จะดูดขึ้นไปทำงานของมันเอง
โอเค ครับซึ่งปกติแล้วกล่องทั่วๆไปก็จะไม่มีตรงนี้
กล่องทั่วไป บางคนก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ บางที่ก็ไม่ได้ต่อให้ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะครบ
โอเค
ครับ
นะครับ
ส่วน
พี่บิ๊ก
บิดมาฝั่งตรงกลางปุ๊บตรงนี้หยุดคือไม่ใช้ตู้เลย
ครับหยุด นะก็คือปิดนะปิด
ไม่ใช้ปิดเลยทั้ง auto ทั้ง
นะครับ
manual ไม่ใช้เลย
ครับ
นะครับส่วนบิดไปทางด้านขวาสุดจะเป็น manual
ครับ
มาเลือกใช้งานผ่านหน้าตู้ สตาร์ททำงาน stop หยุดทำงาน
ก็คือกดปิดเปิดนะครับ
กดปิดเปิดครับผมกดปิดเปิดหน้าตู้ได้เลยนะครับ
นะฮะ โอเค
เสร็จปุ๊บมาดูด้านในกัน
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน
ด้านในเดี๋ยวตัวนี้
นะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนนะครับ
อาจจะไม่ค่อยเห็นในตลาด
อย่างนี้นะครับผมอธิบายนิดนึงซึ่งตะกี้ผมคุยกับพี่บีทนิดนึงแล้ว
ครับ
เดี๋ยวท่านลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมยังไม่เข้าใจ เนื่องจากปั๊มแฟรงกินเนี่ยเวลาท่านซื้อเนี่ย ที่เป็น220โวลต์นะ
ใช่
เราไม่คุยถึงเรื่อง three phase แล้วนะ
อย่าง
อันนี้ Franken ที่มีกล่อง
ที่มีกล่องใช่
ที่จะเป็นกล่องสีเทาๆเป็นเหล็ก
ใช่เป็นกล่องเหล็กครับ
สีเทานะครับจะเป็นแรง1แรงครึ่ง2แรง3แรงก็จะมีกล่องสีเทาๆนี่แหละ
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะซึ่งกล่องนึงเนี่ย 3,000 4,000 5,000 7,000 ไล่ขึ้นไปเลย
ใช่ ราคาสูง <laughs> ราคาค่อนข้างจะสูง
ราคาจะแรงมากนะครับ
ใช่
ซึ่งพวกอย่างนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาไปใช้กันหรือประปาหมู่บ้านไม่ใช้
ใช่ครับ
แล้วกล่องพวกนั้นเสียพี่บีท
ใช่
เราไม่ต้องซื้อกล่องพวกนั้นแล้วนะ
คือจบเลยตู้ใบนี้คือตอบโจทย์
เราซื้อกล่องตัวนี้เปรียบเสมือนซื้อกล่องสีเทาๆนั่นแหละครับ
ใช่
ที่ลูกหนึ่งประมาณ 5-6 พันนะครับกล่องตัวนี้มี
ใช่
เหมือนมีกล่องไอ้ตรงนั้นอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ใช่กล่องตัวนั้นไม่ต้องใช้เลย
ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องไปเอามาใช้เลยถอด
นะครับ
เก็บได้เลยหรือว่าไม่ต้องเอาไปได้เลย
จะเห็นว่ามันจะมีไอ้เนี่ยครับเนี่ยท่านผู้ชมครับสองตัวนี้ครับ
มี cap starter
แคปมารันนะครับสองตัวนี้เดี๋ยวซูมเอาหน่อย
อ่า
ตัวนี้นะครับ
ครับ
สองตัวนี้ นะครับสองตัวนี้
cap start ตัวนี้ cap start cap run
จะเห็นว่า ในกล่องสีเทาๆเนี่ยจะมีสองตัวนี้
ก็จะมี
อยู่ในกล่องของแฟรงกินนะครับ
ใช่ ครับ
จะเห็นว่าเพราะฉะนั้นถ้ากล่องสีเทาเสีย ท่านผู้ใช้งานเนี่ยสามารถซื้อกล่องนี้แล้วจบเลย
ใช่แล้วก็จะ
ไม่ต้องซื้อกล่องสีเทาแล้วนะครับ
มีรีเลย์นี่ฮะรีเลย์ที่อยู่ในกล่องด้วย
มีครบทุกอย่างที่อยู่ในกล่องนั้น
ใช่ใช่ตัวนี้คือใช้งานแทน
นะครับ
Franken ได้เลย
ตอนนี้เรามาอธิบายว่า แล้วกล่องพวกนี้ เดี๋ยวซูมนั่นแหละครับแล้วกล่องพวกนี้
ครับ
ดีกว่ากล่องสีเทายังไง นอกจากไอตัว cap run capa
อ่า
ที่มีอยู่ในกล่อง Franken แล้วพี่บิ๊กใส่อะไรมาให้เขาบ้าง
หลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยก็มีเบเกอร์ นะฮะ Franken ตัวนี้ที่มี capa หรือมี cap start cap run ต่างๆเนี่ยจะเป็น 220 โวลต์นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีพวก cap start cap running นะครับแล้วก็รีเลย์นะครับ
อ่าอ่า อ่า
เบื้องต้นหลักๆเลยมีเบเกอร์2สายเป็นของฮิตาชินะครับ
ครับ
ย้ำว่าเป็นของฮิตาชิ แล้วก็ Magnetic Overload นะครับเป็นของฮิตาชิเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้เป็นของฮิตาชิ แล้วก็ ที่ แจ้งไปเมื่อกี้คือมี cap run cap start ตัวนี้ใช้สเปคของ
ครับ
Franken ได้เลยครับผมตัวนี้ cap start สีดำ
ครับ
cap running
อืม
ออกเงินเงินเงาเงาตัวนี้ฮะเป็นมีเนียมนะครับตัวนี้
เป็น รัน
เป็น run ฮะ
ครับ
ตัวดำจะเป็นตัวสตาร์ทแล้วก็จะมีตัวรีเลย์
ครับ ครับ
เมื่อสตาร์ทเสร็จรีเลย์ตัวนี้จะเป็นตัวตัด
ซึ่งจริงๆในกล่องแฟรงกินก็มีอยู่แล้ว <coughs> นะครับตัวนี้เราก็คือเราต้องใส่ครบของที่เขามีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ คือตู้ใบนี้หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ใช้แทน กล่องเดิมได้หมดเลย
แทนตู้สีแต่แทนตู้สีเทาของแฟรงกินได้เลย
ใช่ใช่ครับผมมี overload ตัดให้ถ้ามอเตอร์ไหม้หรือเกิดการ
นะครับ อ่า อ่า อ่า
heat ก็จะตัดให้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้
ก็คือ magnetic overload อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวนี้ออก
แล้วก็พี่บีทถ้าสมมติว่ามัน
เยอะมาก
overload trip ปุ๊บพี่บีทต้องกดตรงไหนนะครับ
กดปุ่มสีแดง reset ครับผมถ้าไฟสีเหลืองโชว์หน้าตู้นะฮะปุ๊บ
อ่า
trip load ปุ๊บ เราลองมากด reset ปุ่มสีแดงตัวนี้นะ
อ่า
นี่ฮะ
ครับ
ที่ตัว load สีแดงตัวนี้ครับ
ครับ
กด reset ไปทีหนึ่ง ไฟโหลดหน้าตู้ก็จะหายไป ก็จะดับไปก็จะสั่งงานได้ต่อ
อ่าโอเค โอเคโอเค
แล้วค่อยมาเช็คกันอีกทีว่าเกิดจาก
ครับ
ปัญหาอะไร
อ่าครับ
ครับเกิดจากมอเตอร์หรือว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวค่อยมาเช็คกันอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นนะ
อ่า มาดูด้านบนครับเดี๋ยวแอดมินซูมเอาออกไปหน่อยครับ
อ่า อ่า
ด้าน
ด้านบน
บนที่มีนอกเหนือจาก ที่กล่องแฟรงกินมีนะครับพี่บิ๊ทอธิบายเลยครับ
ครับด้านบนเดี๋ยวไล่ไปทีละตัวเลยตัวนี้ เป็น CT วัดกระแสเหมือนกันนะเวลาปั๊มทำงานกินกระแสเท่าไหร่จะมาโชว์อยู่ที่ตรงนี้
ครับ ซึ่งกล่องเดิมไม่มี
ใช่
นะครับกล่องเดิมไม่โชว์กระแสอยู่แล้วนะครับ
ไม่มีโชว์ครับตัวนี้จะโชว์ให้
อันนี้เราก็จะโชว์แอมว่า
กินเท่าไหร่
แอมกินแอมเท่าไหร่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันกินแอมเยอะแสดงว่ามีปัญหาแล้ว
ใช่ถ้ากินเยอะเนี่ยคือมีปัญหาอะไรต้องตรวจเช็ค
อา จจะน้ำขาด
ใช่อาจจะ
หรือว่าอาจจะไฟตก
คือที่เบื้องต้นที่เจอเนี่ยถ้ากินกระแสเยอะแล้วไม่ยอม drop ลงมาเนี่ยเกิดปัญหาจากรีเลย์
อืม
รีเลย์ของกล่อง Franken ที่เจอนะฮะที่เจอหลักๆรีเลย์ค้าง
ครับ รีเลย์เสีย
<laughs> รีเลย์ค้างโอเคเบื้องต้น
ค้าง อ่า
เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะมี timer ไว้ทำอะไร หน่วงเวลา flow switch เหมือนกัน
มันก็คือเป็นระบบตัดน้ำแห้ง
ตัดน้ำแห้ง
<coughs> นะครับ flow switch หรือระบบตัดน้ำแห้งนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งระบบตัดน้ำแห้งตัวนี้มีให้ไว้ในตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับเป็นระบบ
เราต้องใช้คู่กับสวิตช์ใบพาย
ใช่สวิตช์ใบพาย
นะครับสวิตช์ใบพายเดี๋ยวพี่บีทโชว์ให้เขาดูสวิตช์ใบพายคือตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ครับ ใช่สวิตช์ใบพาย
ก็จะมาต่อกับตัวนี้ซึ่งตัวนี้ไม่ได้อยู่ในชุดกล่องนี้นะครับเพราะว่า
ใช่ต้องบอกไว้ก่อน
บางที่บางลูกค้าบางคนมีอยู่แล้วนะครับเราก็เลยไม่เอามารวมกัน
ใช่ ใช่ครับ
แต่สวิตช์ใบพายตัวนี้ก็ราคาอยู่เป็นหลักร้อยนะครับ600-700 นะครับมีให้เลือกหลายไซส์นะครับแต่เราเอาให้ดูคือไซส์1นิ้ว
ครับ ใช่ ใช่
นะแต่ว่าไม่ใช่ไซส์สำหรับท่อ1นิ้วนะคือใช้สำหรับท่อนิ้วครึ่ง2นิ้ว3 นิ้วได้เลย
ท่อใหญ่ๆท่อใหญ่ๆขึ้นไป
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดระบบตัดน้ำแห้งนะครับกรณี
ครับ ใช่
ปั๊มบาดาลนะครับของลูกค้าน้ำหมดนะครับตัวนี้มันก็จะหน่วง30วิแล้วตัดการทำงานของปั๊มบาดาลด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับหรือเวลาดูดจากสระจากคลองเกิด
ใช่
พี่บิ๊กบางทีลูกเขาเรียกว่าฟุตวาลมีปัญหา
ใช่น้ำไม่ไหล
แล้วดูดลมเข้า
ใช่ครับน้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลผ่านแล้วปั๊มน้ำต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่
มันจะทำให้ปั๊มไหม้
ปั๊มไหม้ครับ
ตัวนี้หน่วง30ปุ๊บ
ตัดก่อนเลย
ตัดหยุดเลยแต่ต้องมีสวิตช์ใบพายต่อด้วย
ตัดเลย แต่ต้องมีครับต้องมีตัวนี้ต้องมีครับ
โอเค นะครับ
อ่า
ต่อเลยครับพี่บีท
เสร็จปุ๊บตัวนี้ที่อยู่คู่กันสีขาวนี่คือเป็นฟิวส์เหมือนกัน
เป็นฟิวของอะไรครับพี่บีท
เป็นฟิวส์ตัดระบบเวลาเกิดช็อตในระบบในตู้
อ๋อก็คือเป็นฟิวเหมือนไฟช็อตนะครับไฟลัดวงจรนะครับฟิวจะตัดก่อน
ใช่ไฟช็อตในระบบลัดวงจรในตู้ก็จะตัดปุ๊บไฟแดงก็จะโชว์เหมือนกัน
ครับ
นะฮะ มีลูกฟิวส์เปลี่ยนนะครับ
โอเค
ถอดเปลี่ยนลูกฟิวส์ได้ตัวนี้นะฮะขึ้นมา
ครับผม ครับ
เสร็จปุ๊บตัดไปตัวสีส้มๆตัวนี้เหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวยังให้น้องเขาซูม นิดนึงพอดีมันต่ำไปหน่อย ให้ซูมถอยหลังจะโชว์ตัวส้ม อ๋อสุดแล้วใช่ไหม
โอเค
พอได้นะพอได้
ได้ครับได้อะไร
ตัวส้มๆนี่คือเป็นตัวคุมเฟสหรือป้องกันไฟตกไฟเกิน เมื่อไฟมาเกินหรือไฟมาขาดจะตัดระบบวงจรทิ้งทั้งหมดเลย เป็นของวิปนะฮะย้ำว่าเป็นของวิป
ตัวนี้
เขาเรียก
คือเป็นระบบเขาเรียกว่าการไฟตก
กันไฟตก
นะครับไฟตกไฟเกินปกติแล้วปั๊มน้ำหรือว่าแฟรงกินเนี่ย
ครับ
ถ้าไฟตกเนี่ยแฟรงกินเรียบร้อยเลยนะครับพี่บีทเพราะว่า
เรียบร้อยครับใช่ใช่ระบบพัง
ตัวแฟรงกินเนี่ยทนก็จริง ดีจริงดีเลย
แต่อุปกรณ์เสริม
แต่ว่า ไฟต้องตรง
ใช่ไฟต้องตรง
ไฟต้องเต็ม
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นตัวสีส้มเนี่ยมา protect ปั๊มแฟรงกินของลูกค้า
<laughs> ใช่
ได้อย่างดีเลยเพราะว่าพอไฟตกต่ำกว่า200หรือ190ปุ๊บเนี่ยระบบจะตัดเลย
คือ ใช่ ใช่ครับอย่างที่
จะไม่ยอมให้ปั๊มเสียก่อน
ใช่อย่างที่บอกคือเวลาจ้างช่างมายกขึ้นเนี่ย
โอ้ลำบากมาก
มันปัญหาจะเยอะกว่า
ลำบากไม่เท่าไหร่พี่บีทเรียกวันนี้อีก15วันมา
<laughs> ใช่ครับ
และ15วันลูกค้าทำยังไงไม่มีน้ำใช้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าต้องเข้าใจว่าช่างคิวเขาเยอะมาก
ใช่ครับ
คุณไปเรียกเขามาปุ๊บเนี่ยบางทีเขาติดงานลงบ่อเนี่ย
คิวเขาเยอะ
อันนี้ก็เลยทำให้ว่า
เขาก็ทิ้งมาไม่ได้
เรามาเขาเรียกว่า save ตัวเอง
save ตัวเองเบื้องต้นก่อน
โดยใช้กล่องควบคุมที่มีระบบตัดน้ำแห้ง
ใช่
มีระบบตัดไฟตกไฟเกินอันนี้ดีที่สุดนะครับ
ระบบตัดไฟ อ่า ใช่ ใช่ครับตัวนี้ตอบโจทย์ปั๊มฟันกินได้ดีและสมบูรณ์มาก ซูมมาวิธีการต่อสายนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ LN สีมันจะออกสะท้อนออกเหลืองๆใช่ไหมฮะ
ครับ
สีจะออกเหลืองๆตัวนี้ดูโค้ดฮะว่า
ครับ
LN ไฟเข้าตู้
ครับ
ไฟกับ neutral เข้าตู้ส่วนตัวนี้จะมี Mark YBR ตัวนี้
อืม
สายของ Franken เนี่ยก็จะมี mark สีไว้ให้อันนี้คือจะมี mark เหลืองดำแดงปุ๊บเข้าสายไฟตามสีของสายไฟ Franken ได้เลย
ครับ
ตัวนี้ต่อตามสีของสายไฟ Franken ได้เลยเพราะว่าเรา
อืม
จะ mark ไว้ให้นะครับตัวนี้ ถัดมานะฮะเป็นช่องต่อสวิตช์ลูกลอยหรือ flasher switch ที่เป็นไฟฟ้าที่จะสั่งงานผ่าน ลูกลอย โดยฝั่ง auto นะฮะเลือกใช้ฝั่ง auto แล้วก็ลูกลอยจะเป็นตัวสั่งงานแทนนะครับตัว P mark จะเป็นตัว P ทั้งคู่เลย
ครับก็คือลูกลอยเข้านะครับ
ครับ ใช่ใช่ แล้วก็ถัดมาเหมือนกันเลยฮะจะเป็น mark ตัว F คู่นี้ ต้องไปใช้ต่อผ่านสวิตช์ใบพาย ตัวที่โชว์เมื่อกี้เดี๋ยวคุณดิ้งรบกวนเอาเลย
นี่ครับสวิตช์ใบพายตัวนี้
นี่ตัวนี้นะฮะ คือไปใช้ร่วมกับ ชุดนี้
คือสวิตช์ใบพายอ่ะมันจะมีสายออกมา2เส้นนะครับเดี๋ยวเปิดฝามันคล้ายๆต่อเหมือนลูกลอยใช่ไหมพี่บิ๊ก
ใช่ ใช่ใช่มันจะมี
นะฮะแต่ตัวนี้ที่เขาเรียกว่าตัวระบบตัดน้ำแห้งซึ่งมันเหมือนเซ็นเซอร์
ใช่เป็นเซ็นเซอร์จับ
ถ้าไม่มีน้ำผ่านไอตัวใบพายเมื่อกี้เนี้ย
ครับ
ตัวเนี้ยตัวตู้เนี้ยจะถูกสั่งงานให้หยุด
ใช่ใช่
นะครับ
เนี่ยฮะถ้าจะใช้ก็คือต้องเอาสายคอมสั้นๆตัวนี้ฮะสายตัว U ตัวนี้เอาออกแล้วก็ไปต่อสวิตช์ใบพายเข้าไปแทน เหมือนกันเลยเหมือนกับตู้ที่รีวิวผ่านมานะฮะที่มี four switch
ครับ
ครับแล้วก็นี่ครับเหมือนเดิมเลยมี สติกเกอร์เดี๋ยวให้เห็นนี่สติกเกอร์
สติกเกอร์ตรงนี้
วิธีการต่อสาย
นะครับ มันจะมีบอกเลย L ต่ออะไร N ต่ออะไรนะครับถ้าฟังไม่ทันท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ได้มันจะมีโค้ดบอกนะครับเป็นภาษาไทย
ใช่ ใช่ ใช่ง่ายมากใช่ง่ายมาก ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับตัวนี้ค่อนข้างจะละเอียดเสร็จปุ๊บเนี่ยโชว์ ครับเดี๋ยวให้น้องซูมออกไปนิดนึงโอเค
โอเคตัวนี้โน้ตเน้นนิดนึงว่าใช้สำหรับ ปั๊มบาดาลแฟรงกิน
แฟงกิน
220 โวลต์นะครับ
ใช่ครับเลือกแรงม้าได้
โดยที่ไม่ต้องใช้กล่องเขา
ไม่ต้องใช้กล่องเขาเลย
ถ้ากล่องเขาเสียซื้อใหม่ซื้อตัวนี้เลย
ซื้อตัวนี้เลยจบ
นะครับหรือถ้ากล่องไม่เสีย
<laughs> ครับ
แล้วไม่อยากใช้กล่องเดิมก็ใช้กล่องตรงนี้ได้เลย
ก็ได้เพราะว่า
โดยที่ไม่ต้องต่อกล่องเดิม
บางทีไปหาซื้ออะไรยาก
ครับแล้วก็กล่องตัวนี้ที่อยากแนะนำให้กับกลุ่มไม่ว่าจะเป็นประปาหมู่บ้านนะครับ
ครับ
หรือว่าสำนักงานต่างๆที่ต้องการความ
ใช่
เขาเรียกว่าผิดพลาดน้อยที่สุด
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะมีทั้งระบบตัดน้ำแห้งนะครับมีทั้งระบบการไฟตก
ใช่มี ไฟ ใช่
นะครับมีการไฟช็อต
ใช่
นะมีทุกอย่างนะครับมีแอมให้ดูด้วยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับปั๊มของคุณ
มีทุกอย่างครับมี แอมคุณโบ๊ทมีแอมให้ดู
นะครับตัวนี้ดีมาก
ช่างจะชอบช่างจะชอบรุ่นนี้ช่างจะชอบมาก
นะครับ C4
C4 นะครับรุ่นนี้ C4 โอเค
นะครับ โอเค
ครับ
จบสำหรับกล่องที่ใช้สำหรับ ปั๊มแฟรงกิน
แฟนกินสำเร็จสูตรสำเร็จของเขานะครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูตู้อื่นนะครับ